โคตรเจ็บเลย โมที่เจ็บ โอ๊ย
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านผมพล N สาม F นะครับ ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับวันนี้เราก็ยังหมกมุ่นอยู่กับ สาม ดี นะครับผมอันนี้เป็นลำของผมเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกในครั้งก่อนนะครับที่ว่าผมไป first มาแล้วรู้สึกว่ามีจุดที่ต้องแก้ไขนะครับผมก็นี่นะครับทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็ถือเป็นการตกแต่งตัวลำไปด้วยเลยนะครับก็คือชะทำเป็นช่องพวกนี้ขึ้นมานะครับเพื่อลดแรงต้านในการบิด ในแกนของ aileron นะครับผม นี่นะครับ ชุดไฟบ้านๆเลยนะครับผมมอเตอร์สองสองศูนย์แปดมอเตอร์พีค ราคาถูกที่สุดครับผมใน ใน ชุดมอเตอร์ที่จะสามารถใส่ลงลำ สาม ดี ไซส์นี้ได้นะครับ ราคาถูกที่สุดนะครับผมแล้วก็ speed ธรรมดา นะครับ ของผมใช้ สิบสอง แอมป์นะครับแล้วก็ servo นะครับใช้สามตัว นี่นะครับ บ้านๆเบเบเลยฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูอาการกันนะครับว่าหลังจากการปรับแต่งแล้วเนี่ย มันจะทำให้ แกน aileron เนี่ยได้ดังใจผมหรือยังนะครับผมจริงๆมันก็บินได้โดยไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่ามันบินยากมันบินไม่ยากนะครับบินง่ายแต่ค่าว่าเวลา hop นะครับเวลา hop เราจะกันขวาเนี่ย มันจะกันยากกว่ารุ่นยักษ์นิดนึงแล้วก็รุ่นอื่นด้วยครับเพราะว่าตัว Crack Laser เนี่ยเขาจะอ้วนกว่าเพื่อนนะฮะ นี่นะครับ พื้นที่เนี่ยผมชี้ดูนะครับตรงนี้ จนถึงตรงนี้นะครับตรงกลางตัวลำเนี่ยเขาจะมี ขนาดมากกว่าเพื่อนๆรุ่นอื่นนะครับข้างล่างด้วยนะครับตั้งแต่ตรงกลางไปจนถึงข้างล่าง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นลำยักษ์แล้วมาเล่นลำเลเซอร์จะมีอาการต่างกันนิดนึงในแกน aileron นะครับนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับผม Elevator Rudder ไม่มีปัญหาครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลองดูกันครับว่าจะทำให้ผมกัน hop ใน การหมุนทางขวาได้ดีขึ้นหรือเปล่าเพราะปัญหามันเกิดที่ทางขวานะครับเพราะทางทางซ้ายเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดเพราะว่ามันเป็น torque ของมอเตอร์อยู่แล้วนะครับเวลาเราเร่งเนี่ยมอเตอร์เนี่ยจะทำให้ตัวลำบิดซ้ายโดยธรรมชาตินะครับผมคราวนี้เวลาเรา hop เนี่ยเราก็ต้องทำการกันขวานะครับถ้ามันกันขวาลำบากนะครับเราก็จะ hop แล้วก็ลำจะหมุนซ้ายไปเนี่ยอย่างเงี้ยค่อยๆหมุนซ้ายแต่ถ้าเกิดว่า เรากันทางขวาได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็จะทำให้ลำเนี่ยตั้งตรงได้ง่ายนะครับโอเคครับผม ไปครับไปลุยกันครับไม่เซาะร่องก็ hop ได้นะครับผมเคยลองแล้วแต่เพียงแต่ว่าอย่างอย่างที่ผมบอกผมไม่ชอบอาการนะครับผมชอบอาการของยักษ์มากกว่าผมก็เลยจะพยายามทำให้ Crack Laser ตัวเนี้ย อาการบินเนี่ยคล้ายคลึงกับยักษ์มากที่สุดนะครับผมแต่รูปทรงเป็นเลเซอร์เพราะผมชอบรูปทรงนี้ แต่คิดว่าน่าจะดีขึ้นครับโดยหลักการนะครับไปลุยกันครับ
ไม่ต้องเล่น โบไม่ให้พี่เล่นตลอดไป
เอานี่นี่กดกดต่างไดโนเสาร์ดูนะ
ไม่เอาโบไม่อยากกด
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
กดอีก
ดูที่ดู
ไม่
กดเอาไปตรงนั้นทำไม กดกดไปที่อื่น โบกดไป อืมจริง
อย่า
โบไอไอตอนนั้นโบกดไปตรงไหน
อย่า ก็กดธรรมดาแหละ
ตรงไหนอ่ะไหนกดไปที่แบบมีเกมหลายๆเกม
ไม่เอา อยากเล่นธรรมดา
เดี๋ยวให้หนู
ไม่เอา ไม่ต้อง
ไหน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 ขอดู
โบไม่ให้เล่น
เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บ เฮ้ยพี่เกมเกมไหนอะ ชื่อมีแบบหลายๆอันน่ะ
แม่ไม่ต้องทำเครื่องแม่พังอ่ะ
ตัดเอามานี่เลยลูก
เอามาเลย เอามา
เอาพี่เจอละ
น้องโบเอาเก็บเลยลูกป่ะ
เก็บ
ไม่
เก็บ
ไม่เจ็บ
ยึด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 
โบไม่รักพี่เรา
น้องโบ
ก็พี่ชอบจ้างอะโบไม่รักอ่ะ
เอานี่ไงพี่เจอแล้วโบดูนะ โบดูนะโบดูนะ
ไม่ต้องพูด เรื่องมาก
แป๊บนึงนะยึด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  อยู่ตรงไหนนะยึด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 
แค่รอให้ฟันแหลม
มานี่ เอ้า
เดี๋ยวโบเล่นให้ดู
โอ้ย้อนกลับย้อนกลับไม่
ไม่หรอก
เฮ้ย เฮ้ย อย่า เดี๋ยวดูพี่เอ๋น้อง
น้อง
ยึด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 
มา
ตาโบ
เฮ้ย อย่าดิ พี่อ่ะ
เอาใหม่โบต้องมองสีแดงให้ทันไม่โบต้องมองสีแดงให้ทัน
เอาศอกเลย
มองสีแดงโบเลย ยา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 น่ะ นี่แดง นี่สีแดงสีแดงสีแดง
อืม ไหน ไหนสีเขียว ไหนสีเขียวว่า
หยุดหยุดหยุด
พี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โบ เอาเนี่ย ตีทำมันดู ยังไง
พี่ชอบเล่นอ่ะ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โบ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  เอาใหม่เอา เห็นไหมได้กล่องของขวัญเลย
พี่ชอบโง่อ่ะ ไม่ไม่ตอบคำถามพี่บอยว่าพี่ชอบโง่
น้องโบไม่ทำพี่ลูก
แล้วพี่เขาแกล้งอ่ะนี่อ่ะ
น้องโบจ๋า
เอามา พี่ใจร้าย อย่างวันหลังว่าแม่ เอ้ย โอ๊ยเจ็บ
นี่ครับผมก็เรียบร้อยนะครับ การปรับแต่งตรงนี้นะครับผมทำให้การบิดของ aileron ในแนว hop นะครับในแนวหัวตั้งเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ ใกล้เคียงกับรุ่นยักษ์นะครับ ผมชอบรูปทรงของ Crack Laser ตัวนี้ แต่ว่าผมไม่ชอบอาการบินในแกน aileron ของเขานะครับ มันออกอาการช้ากว่าทั้งทั้งที่
เฮ้ย
เราสั่ง arm servo ให้บิดเท่ากันกับลำยักษ์นะครับ ก็เลยปรับแก้ด้วยการเซาะร่องเพื่อลดแรงต้านในการบิดตัวแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาหนากว่าสองด้านประมาณสามเซนกว่าๆนะครับเกือบสี่เซนโอเคครับซึ่งมีผลมากเลยพอสมควรเลยครับ ครับผมก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดไฟกันนะครับผม นะครับ ผมก็เล่นทุกย่านเลยนะครับ ผมเล่นทั้งสองเซลล์สามเซลล์นะครับ แต่ชุดไฟเนี่ยผมอยากจะให้ดูเพราะว่ามันบ้านๆนะครับนี่นะครับมอเตอร์ Peak ธรรมดาเลยนะครับมอเตอร์ Peak ทั่วไปเลยนะครับสองสองศูนย์แปดนะครับผม เค วี ก็เลือกเอาตามชอบนะครับ speed ผมใช้สิบสองแอมป์นะครับ โอเคครับโอเคครับอาการบินก็เป็นที่พอใจมากขึ้นเยอะเลยนะครับผม เยี่ยมครับ โอเคครับมาเล่น อาร์ ซี ครับมาเล่น สาม ดี นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ